สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด เดิมเรียกว่า เมืองสาเกตนคร หรืออาณาจักรกุลุนทนคร เป็นเมืองขนาดใหญ่ มีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีประตูเข้าเมือง สิบเอ็ด ประตู มีเมืองขึ้น สิบเอ็ด เมือง เมืองร้อยเอ็ดเคยเป็นแหล่งอารยธรรมยุคประวัติศาสตร์ ตามหลักฐานทางโบราณคดี ตำนานอุลังคธาตุได้เล่าว่า อาณาจักรกุลุนทนคร มีเมืองหลวงชื่อสาเกต เจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่น เจ้าผู้ครองนคร ชื่อพระเจ้ากุสุนทะ เมืองนี้มีกุศลบายทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆ คือ ขุดคูน้ำคันดิน เป็นกำแพงสูงรอบเมือง ตลอดแนวตัดถนน เจาะช่องทางเข้าเมืองเท่าๆกับจำนวนเมืองขึ้นทั้ง สิบเอ็ด เมือง เป็น สิบเอ็ด ประตู เดิมเขียน สิบ หนึ่ง กำหนดรหัสเข้าเมืองอย่างรัดกุม เมื่อมีเหตุร้าย ให้ใช้ปี่ซาววา หรือปี่ยี่สิบวา และม้าเร็วชื่อแม่แลแจ้งเหตุนั้นๆ สิบเอ็ด ประตูเมืองประกอบด้วย เมืองเชียงเหียน เมืองฟ้าแดด เมืองสีแก้ว เมืองเปือย เมืองทอง เมืองหงส์ เมืองบัว เมืองคอง เมืองเชียงขวง เมืองเชียงดี merngpai
ค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปค้นหาประวัติศาสตร์ ที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยอยู่ ที่บ้าน merngpai อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ
merngpai หนึ่งในสิบเอ็ดประตูเมืองสาเกตนคร เป็นชุมชนแบบคูน้ำคันดิน บริเวณหมู่บ้าน ค้นพบใบเสมาทำด้วยศิลาแลงปักล้อมเป็นวง ใบเสมาบางชิ้นทำจากหินทราย มีลวดลายแกะสลักเป็นรูปกลีบบัวที่ฐาน นอกจากนั้น มีการค้นพบเครื่องประดับที่ทำจากหินทราย ประกอบด้วย พิมพ์ตุ้มหู กำไล แหวน และเครื่องประดับอื่นๆ ซึ่งไม่เคยพบในจังหวัดใด โดยเฉพาะพระพิมพ์ดินเผานาคปก ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของศิลปะแบบทวารวดีที่สวยงามยิ่งในภาคอีสาน หลักฐานส่วนหนึ่งถูกเก็บไว้อย่างดีที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนหนึ่งถูกเก็บไว้ที่วัด และมีอีกหลายส่วนที่ชาวบ้านไม่ยอมให้ย้ายออกจากบริเวณบ้าน ด้วยเชื่อว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคนในครอบครัว ดังเช่นหลักฐานหนึ่งที่พบที่บ้านคุณยายบิน
แต่ว่าแต่สิไดล่ะที่เกิดมาย้ายก็มาเห็นโลกขุดขึ้นมาก็จะว่าแต่สิไดมัน
อืม
ร้อยปีพันปีมาซะไปลูกเอ้ยกัน
ก็เห็นเลยแม่นบ่
เออก็เห็นเลย
ไปเฮ็ดจังใดคือได้พ้อกับเสมาจ้ะ
เอา ก็สิได้ออกมาจากคุณกับคน จ้างคุณมาคนคนกับคนได้พระ
อืมพระนี่เฮาเก็บไว้ไส
พระก็ได้อยู่ใต้
อืม
อยู่ใต้ใบเสมานี่บ่จ้ะ
นั่นแหละ
อืม
แล้ว
บัดนี้
พระพระตอนนี้อยู่ไสจ้ะ
ผู้หลวงลุง เพิ่นก็ เป็นครูทั้งเป็นนักครูพวง
อืม
เลยหาจ้างมูล เอาจ้างออกมาหามออกมาจากพุ่น หามเอาได้
อืม
บ่ได้เอายังแก่ยังหยังมาเด้มาก็มาตั้งไว้นี้
อืม
บัดนี้อยู่วัดนี้ก็ หลวงพ่อเพิ่นก็ว่าแม่บิน ให้ขอน้อยเอาก็ไปไว้วัดไว้ว่าซะ ขอย่อมือน้ำไปบ่ได้ดอก
อืม
ของอยู่กับเฮียน
อืม
เงินผู้ใดอยากได้ไปใส่ก็ไปบ่ได้ดอกหมู่เจ้าไปเอาหินตั้งขึ้นว่านี่ข่อยให้บ่ได้ว่าซะ
ยาย อืม
ค่ะนี่ก็คือ merngpai เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ประตูเมืองที่ค้นพบประวัติศาสตร์มากมาย ครั้งต่อไปเราจะไปค้นหาประวัติศาสตร์ เมืองฟ้าแดดสูงยางที่จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ